สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านผู้ติดตามวันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องกรรมของเมียรฝรั่งตอนผัวอยากกินปูโอ้ยเวนกรรมเวนกรรมของเมียรฝรั่งคะ่ะท่านผู้ชมขาเมื่ออยู่ๆผัวตัวดีดันไปซื้อปูมาสามตัวยังไม่ตายคะ่ะดูมันอ้าสิคะ เป็นๆอยู่เลยค่ะอ้โหอาเข้าอาออกอาเข้าอ้าออกเปิดปิดเปิดแล้วก็ปิดจ้าแม่เจ้ากรํมชัดๆการเป็นเมียฝรั่งนี้เกิดมาไม่เคยทำปูมาก่อนค่ะเป็นลูกคุณหนูยูเวเวรกมก็อย่างนี้แหละค่ะดัดจริตผัวเนี่ย วันดีคืนดีไม่รู้เป็นอะไรวันนี้อยากกินปูปูกระป๋องก็ไม่รู้จักซื้อมาดันไปซื้อปูสดปูเป็นเป็นมาค่ะท่านผู้ชมค่ะกรมก็ตกอยู่กับดิฉันสิคะโอ้ยแล้วทีนี้จะค่ากันยังไงล่ะคะก็ต้องกูเกิลสิคะทั้งๆที่ดิฉันเป็นคนระยองแต่ก็ไม่เคยทำปูมาก่อนค่ะท่านผู้ชมค่ะดูสิคะมันยังสดสดจริงๆค่ะ อ้ ready yeah say goodbye little i n o โอ้ย this one อันยไ่ตายแล้วมันยังมูปเลยที่ละเธอบาปฉันไม่บาปแบ้ค a d า เราา l ยทม่น kill, kill oh, But ต eat. You ตัวนี้ตัวใหญ่โอ้โหนั่นนั่นตัวใหญ่มากตัวห้าปอนด์ไม่แพงนะไมนั้ h เรา o t องทำทุกอย่า o โอ้ยโ Oh my god. Should She put some salt in. in. Oh, you can do the last one. Uh, Oh no, no! Yeah. I don't want to. Do, I don't want to have a bad karma baby. You're the food you eat is killed bro. Yeah, but then people queue, not me. I'm not a yeah, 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 No, I mean I have a little bit of bad karma, not yeah. big karma. And then let's see. Oh, God. Let's let's see. Yeah, but I'm not. I can't kill animals, baby. I'm Buddhist. Yeah. <laughs> I'm Buddhist, baby. I can't kill animals. <laughs> do good. I can do good. Dead. Probably dead. Is that moving? Mm -hmm. ah, ah. <laughs> uh oh oh Okay. Uh -oh. There's not enough room in that. No, I just want to check if they die dying. Oh! Oh, moving. Leave it. Oh, can He's not die yet. ขอให้กร,รมไปอยู่ที่ผัวขอให้กรรมไปอยู่ที่ผัวฉันไม่ได้ฆ่าเธอผัวฉันฆ่าเธอสาธุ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 ขอให้ปูเหล่านี้ไปสู่สุคติ oh ตัวนี้ใหญ่มากถูกแล้วนะตัวห้าปอนด์ไม่แพงเนื้อเยอะน่นเนื้อหวานด้วยใช่บิ๊ก็ดันอยู่ฟิงก์กอืม อร่อยอร่อยเนื้อหวานสาทุฉันไม่ได้บาบสวยฉันบาปดูอ้่งหนักมากแฮวิ He's here. Will you look at Look at it! He's moving! Like oh my God! He's so alive! Can you see? Ah! <laughs> uh, drop it. Put it in. Oh my God. สาธูสาปโตฉันไม่ได้บาปหัวฉันได้เวลาแกะปะหูจัะอ๋อ have you got any hammer need to hit the

โอ e คโอ้ยยยเรามีเ t ็นแบบวันนั้เหอเพ่อนรู้ไหมบนข่าวเกิดมาในชีวิตเพื่อนๆไม่เคยทำปูกินเลยนะคะเคยแต่ซื้อกินแต่เอามาต้มเอามาทำเองไม่เคยมีแต่แม่ทำ นะแต่ส่วนใหญ่ซื้อกินสมาร์กกว่าเพื่อนๆเอาจริงๆตัวเนี้ยตัวห้าปอนไม่แพงแค่สอ0รบาทดูดิมันใหญ่มากคนอยากกินเนี่นะคะผ่านไปแล้วหนึ่งตัวได้แค่นี้เองเพื่อนๆแกะไม่เป็นค่ะจะเอามาให้หมากินให้เหมือกุคงกิน O Pao Kin Pao couldn't I o ki akin heidi. Is that yang meo Thailand. We just found out that a Thai Navy SEAL working to save those young boys inside that deep dark cave has died. the year old saman kunan who'd rejoined the seals solely to help the search died from lack of oxygen 那，你咋？

อเคย่ okay, วันัวนต่อมาค่ะเพื่อนๆค่ะหลังจากเมื่อวานที่ได้ทำไข่เจียวปูให้เชฟทอมทานนะคะปูยังเหลือค่ะเพื่อนๆคือปูเยอะมากแต่ว่าฉันเป็นคนที่แกะปูไม่เป็นแล้วก็แกะไม่สวยนะคะดังนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวจะทำข้าวผัดปูนะคะกินเองเพราะว่าเชฟทอมเขาไม่ค่อยกินของที่ที่เหลือนะคะของสำหรับเชฟทอมเด่ยก็คือต้องกิน สดใหม่วันต่อวันถ้าจะมานั่งไมโครวงไมโครวเวฟแช่เย็นอย่างนีง้นางจะไม่กินดังนั้นเนี่ยอูหูหวานหมูเลยสิคะนี่ปูแน่นๆเลยจ้ะฉันก็จะทําเป็นข้าวผัดปูนะคะเพื่อนๆก็ก็อร่อยดีไอของพวกเนี้ยนะแม่เนะาะเวลามันเก็บไว้นานมันก็ไม่อร่อยใช่ป่กปูถ้าเราแกะแล้วอ่ะม,มันเหมือนของเน่าไปอ่ะเออลูกก็เลยบอกไอทอมนั่นเดี๋ยวฉันทำเลยม,มันไม่กินในทอม ไอทอมอ่ะแม่มันเป็นนิสัยเสียมันเป็นแบบเนี้ยคือของอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันถ้ามันถ้ามันเหลืออย่างเงี้ยมันจะชอบกินวันต่อวันแล้วมันจะไม่ชอบกินของที่ที่เหลือแล้วก็แช่ตู้เย็นหรือไม่ก็อะไรไว้อย่างเงี้ยมันจะมันซื้อมาสามตัวลูกก็ว่ามันจะซื้อมาบ้าอะไรสามตัวมันเป็นแบบเนี้ยมันกลัวว่าก็เสียรายเงินก็ใช่สิ ก็พอแล้วสายก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวลูกกินเอาแม่ั้งงั้นลูกก็กินปูเอากินปูกินปูจากเพื่อนๆเดี๋ยวเราทำเขาผัดผัดข้าวเขาผัดง่ายดีจบค่ะปูหนีบอีไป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 อีปปเจ็ดลายปูหนีบอีปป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 เกือบตายปูหนีบอีไปปูอะไรมนจะกรานก็ไปหนีบในหว่างขาแสดงมึงจำแม่หนีมาดีฮะ เพลงลูกทุ่งอ่ะเพลงลูกทุ่งมันก็ต้องเป็นเพลงบ้านๆถูกปะลูกทุ่งมันก็จะมากับสองแง่สองงามอยู่แล้วไม่ไคคิดอะไรอ่ะผู่นี้พี่เอาไว้ปิดไฟไฟกรอนจะเข้ามุ้งนอนคิดถึงใบหน้ามันต้องเปิดไกวี่เล่านะมันก็ไม่เข้าอันี้นางหงเขียนจัดมาไอ้เอากิมันอยู่หลังลูก ถึงคนชื่อฉันพนาที่เคยสอบตากันเป็นประจำปลายมือไม่ดีต้องขอโทษทีเพราะความรลุย Bear, ้ำโคดูดูดตามๆลัมันเต้นตามลูกปูนีอีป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 ีเจ๊ปลายปูนีอีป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 ีเกือบตาย ตันี่อีปีอีปีอีปะหมาอะไรมันทนมามต้องจับมูกอุ้มอย่างเงี้ยลูกไข่ไม่ใช่ลูกคนลูกหมาไม่ใช่ลูกคนแม้เห็นวะ่ะมันอ,อน่อนแม,ม่รักลูกแม่รักลูกหมาที่สุดเลยเรียบร้อยจ้าข้าวผัดปูเหลือจากเมื่อวาน กินคนเดียวอิ่มหนำสำราญนะ<ม>ให้แม่ดูเป็นยังไงบ้างแม่น่ากินไหมนะแล้วไม่ร้ตักจีก็หนอมหน่อยอ่ะหรือไม่มีไม่มีไม่ได้ซื้อ,ใส,อใส่เรียบร้อยแล้วค่ะใส่เรียบร้อยแล้วค่ะน่ากินไหมคะน่ากิน๋ยวระวังอ้วนนะ้ะกินหมดหนัน่นนะไว้กินพรุ่งนี้เช้าอีกหน่อยก็เดี๋ยวไม่กินแล้วไงตอนเย็นฮะ <ห ả? S 1> ตอนเย็นไม่กินแล้ว อ๋อเออกระกินไป